ที่ชอบดีคอนโด ไฮด์อเวย์ รังสิตนะคะ ก็เพราะว่ามีความสะดวกสบายสงบ แล้วก็ส่วนกลางนี้ก็มีการแยกเป็นสัดส่วน private ส่วนตัวค่ะ ส่วนกลางก็เวลาเราเล่นน้ำหรืออะไรอย่างนี้เสียงก็ไม่ค่อยดังรบกวนเท่าไหร่
ก่อนหน้านี้ผมอยู่หอมาแล้วเหมือนกับว่า ในเรื่องของค่าใช้จ่ายอะครับที่นี่คำนวณไปคำนวณมาแล้วมันราคาดีกว่าแล้วเราได้ facility ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของห้องออกกำลังกายฟิตเนสหรือว่าสระว่ายน้ำเนี่ยครับคือมันคุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนต่อการเช่ามากกว่าครับผมถ้าพูดถึงบรรยากาศชอบในเรื่องของแบบเหมือนกับว่าทำเลอะครับคือเหมือนกับว่ามันอยู่ข้างในสุดอะมันได้ในเรื่องของแบบ privacy อะครับผม ถ้าแบบ ติดเขาเรียกอะไรแบบติดริมถนนเนี่ยก็คือมันจะมีเสียงรบกวนถนนแต่ที่นี่คือเหมือนทำเลมันอยู่ข้างในสุดก็คืออาจจะได้ในเรื่องของแบบ privacy ตรงเนี้ยครับเรื่องความเงียบเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เหตุผลที่มาอยู่ดีคอนโด ไฮด์อเวย์ รังสิตนะคะ เพราะว่าหนูชอบในส่วนกลางนะคะ ส่วนกลางเนี่ยค่อนข้างกว้างขวางเลย ชั้น2เนี่ยก็จะมี co-working space ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็เวลาผมมาหาเพื่อนเนี่ย
อืม
ทางดีคอนโดเขาจะมีรถรับส่งอะครับค่อนข้างสะดวกสบาย
ผมชอบในเรื่องของ การตกแต่งของห้องอะครับคือส่วนตัวแบบชอบ mood and tone ของห้องอะมันจะเป็นแบบไม้แล้วก็บวกกับสีดำอย่างเงี้ยครับแล้วก็บวกกับเหมือนในห้องก็มันก็มี facility ครบอะครับมีซิงก์ล้างจานมีตู้เย็นก็คือเหมือนแบบครบครันสำหรับทุกอย่างอะครับผมเพราะว่าผมก็เคยไปอยู่หอที่แบบมันไม่มีในส่วนของแบบ kitchen area หรือว่าแบบในส่วนของเนี้ยมันก็เหมือนแบบรู้สึกมันขาดๆไปแต่ที่นี่ก็รู้สึกว่ามันก็ครบครันดีอะครับผม
ครับวันนี้ก็ชวนเพื่อนมาอ่านหนังสือที่ห้องครับเพราะว่าใกล้สอบแล้ว ก็เลยมารวมตัวกันอ่านหนังสือส่วนกลางด้วยแล้วก็ทำเลครับเพราะว่ารู้สึกว่า มันสงบดีแล้วก็มีส่วนกลางที่สะดวกมาก มีแบบ ฟิตเนสแล้วก็ส่วนกลางให้ทำงานกับเพื่อนๆได้ครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยของที่นี่ก็ดีมากเลยครับเพราะว่า เห็นว่ามีรปภดูแลตลอด24ชั่วโมงเลยแบบมีอะไรก็สามารถไป แจ้งพี่เขาได้ถ้าแบบต้องการความช่วยเหลืออะไรอย่างงี้